คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับในช่องมูเตรวยนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาในเกม Fortune Rabbit นั่นเองค่ะ สัญลักษณ์การจ่ายเงินคร่าวๆนะคะ จะมี scatter จะมี Y แล้วก็การเข้าถึง free spin นะ จะต้องได้สัญลักษณ์หนึ่งสัญลักษณ์นะคะ ถึงจะเข้า8 free spin กันเลยค่ะทุกคน วันนี้เรามาในทุน100 บาทนะทุกคน เราไปเดิมพันที่เท่าไหร่ก่อนดี10 บาทก่อนแล้วกันเนาะ ไป test กันก่อนแล้วรอบแรกนะทุกคนเนาะไปกันแบบเบาๆก่อนเนาะ เราก็ยังไม่เคย test นะ เรายังไม่เคยเล่นเลยนะ เรามาลองเล่นกันครั้งแรกเลยทุกคน เกมใหม่มาแรงในตอนนี้เลยนะทุกคน ลุ้นกันนะทุกคน มาอั่งเปามาให้ยังสวยทุกคน ไม่ลองก็ไม่รู้นะเกมนี้นะ ต้องมาลองนะคะทุกคน มา ตอนนี้เราอยู่ในเสี่ยงนะวายเข้าทุกคนอย่างสวย ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่สะสมคะแนนกันไปเนาะ สะสมเงินกันไปก่อนนะทุกคนเนาะ มา ขอแบบสวยๆสักรอบมา เรียงมาให้อย่างสวยทุกคน เข้าแล้วทุกคน เหมือนจะได้การเข้าหมุนฟรีนะทุกคนเลี้ยงมา เข้าแล้วทุกคน8ฟรีเนาะ มารอไหลกันไปนะทุกคน สะสมแต้มกันไปเนาะ บวกกันไปแบบรัวๆไปเลยทุกคน มา โอ้โหทุกคนอย่างสวยอ่ะ ก็คือได้จำนวนเนาะทุกคน ได้จำนวนให้เข้ากันนะ ให้คู่กันนะทุกคน แล้วก็เรามาสะสมคะแนนกันทั้งหมดเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง หมุนอีกหนึ่งรอบแล้วนะทุกคน และรอบสุดท้ายนะ เรามาดู รางวัลรวมกันทั้งหมดนะ รางวัลเมกาทุกคน รางวัลเมกานะคะ 445 บาทนะทุกคนไปกันแบบเบาๆก่อนนะทุกคน เราไปกันต่อนะทุกคน เราไปกันต่ออีกนิดนึงเนาะ รอบนี้ขอไปเปลี่ยนเวทเพิ่มอีกสักนิดนึงเนาะทุกคนไป 50 เลยละกันรอบนี้เนาะ มันต้องสุดมันต้องปังแล้วแหละรอบนี้เนาะ รอบเมื่อกี้เราไปแบบเทสนะทุกคน รอบนี้เอาจริงเอาจังกันไป แบบยาวๆเลยนะทุกคน มา มี โอ้โหทุกคนมาให้อย่างสวยเรียงอย่างสวยทุกคน มีทุนละเราก็เลยต้องมาเพิ่มทุนกันอีกนิดนึงเนาะ มา ให้อย่างสวยไป ลุ้นกันไปนะทุกคน มาโหทุกคนมาอย่างสวย โอ้โห big win เข้าแล้วนะทุกคน ไปเลยอ่ะ mega win ก็มาทุกคน แตกกันไม่หวั่นไม่ไหวเนาะ มาในเดิมพันที่50โอ้โห super mega ก็มาแล้วทุกคนเนาะ 3,300 กัน สุดๆไปเลยรอบนี้เนาะ เราไปกันต่อเลยทุกคนเราไปหมุนกันต่อเนาะตอนนี้เราอยู่ในช่วง เดิมพันที่50เหมือนเดิมเนาะ ไปกันแบบ จริงจังแล้วรอบนี้ทุกคน มันได้แล้วมันต้องได้เพิ่มอีกแหละทุกคนเนาะ ลุ้นกันไปเนาะโอ้โหมาให้อย่างสวยเนาะ มาอั่งเปาเข้าเรียงอย่างสวยเลยทุกคน มาแต่อีก สุดจัดไปเลยอะวายมาเต็มหน้าจอเลยทุกคน มา เอาอีกทุกคนขออีก โอ้โหมาเอาดิ มันต้องปังแหละเธอ สุดจัดแล้วรอบนี้โอ้โหแตกอย่างสวยทุกคน big win ไปเลยอะ big win ก็เข้านะทุกคนเนาะ mega win ก็มา ไปกันเลย 2,000 กว่าแล้วทุกคน โอ้โห super mega win ก็มาอะ ไปกันใหญ่นะทุกคน รางวัลขึ้นรัวไม่หยุดเนาะทุกคนเนาะ 4,075 บาทนะ รอบนี้แบบปังสุดๆไปเลย ทุกคนเราไปกันอีกยาวๆรอบนี้ขอไปเปลี่ยนเดิมพันอีกนะทุกคนอ่ะไป100เลยแล้วกันเนาะจาก50เป็น100เนาะ รอบนี้มันต้องจริงต้องจัง อย่างแรกเนาะ มาแบบแรกก็เข้าให้แล้วเนาะทุกคนเนาะ มาแบบอั่งเปาสุ่มโอ้ทุกคน double ไปเลยอะ มาให้อย่างสวยนะทุกคนเนาะ เชิงกับเหมือนเราเปิดอั่งเปาอะทุกคน มาแล้วถุงเงินถุงทองมา มันต้องมีสักตาอะเข้าอีกแล้วนะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็สะสมจำนวนเงินกันไปโอ้โหทุกคนมาให้เกือบเต็มหน้าจออะ ไป ต้องมีสักรอบแหละทุกคน สะสมจำนวนเงินกันไปเนาะตอนนี้เนาะ เราก็ยังไม่ได้อยู่ในช่วงฟรีกันเลยเนาะอ่ะไปเปลี่ยนอ่ะ200แล้วกันเนาะรอบนี้ อ่ะเพิ่มอีก100ทุกคนโอ้โหมาให้อย่างสวยทุกคน วายเข้าแบบเรียงแถวอะ มา เอาจริงเอาจังแล้วรอบนี้นะคนเพิ่มเบ็ดเป็น200เลยเนาะ มา รอบสุดท้ายแล้วทุกคน มารอบนี้มันต้องแตกมันต้องปังอะทุกคน ขอมาในรอบสุดท้ายและรอบในงบ200นะ เดิมพันที่200นะทุกคน มา มันต้องเข้าทุกคน โอ้โหสวยมากเรียง มามันต้องมีสักดอกอะทุกคนสักตาแหละ มา ไปกดกันไปแบบรัวๆเลยตอนนี้ มา กดกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วตอนนี้ทุกคน อยู่ในช่วงสุ่มนะทุกคนอยากได้8ฟรีอ่ะ มาหนึ่งรอบมาแล้วทุกคน ลุ้นกันเลยมาให้แล้วทุกคน มาเราไปสุ่มกันเลย8ฟรีนะทุกคนเนาะ เข้าไหมเนาะ มาสวยๆยังไม่เข้านะ มา ยังไง เข้าไหมยังอีกทุกคนเหลือ3รอบแล้วนะ มันต้องมาดิ2รอบแล้วทุกคน ตานี้แหละรู้เรื่องทุกคน สะสมรางวัลรวมกันไป เหลือ1รอบสุดท้ายละ เราก็มาดูรางวัลทั้งหมดกันนะทุกคนเนาะ big win ก็เข้าแล้วนะทุกคนเนาะตอนนี้เนาะ โอ้โหทุกคนขนาด big win แล้วเนี่ยอยู่ 6,000 บาท mega win mega win ก็มาทุกคนเนาะ ไป super mega เหยียบหมื่นไปเลยอะ นึกว่าจะไม่ได้ถึงหมื่นแล้วนะทุกคนเนาะ ระดับ super mega มาทุกคนคิดดูดิ โอ้โห ยังไงนะทุกคน 15,000 16,000 ไปเลยอะ 16,600 นะรอบนี้นะ รู้ว่าจะไม่ได้แล้วทุกคนก็สุดปังไปเลยเหมือนกันรอบนี้เนาะ วันนี้โซดาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจกับเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย